หญิงที่ ต้องการปราศจากหญิงร่วมสามีไปใช่ไหม ดีไหม เนาะ <laughs> ดังนั้นถ้าใครปรารถนาพึงทำบุญ ลองดูพระสูตรนี้อีกทีหนึ่ง เพื่อจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ยังไม่ได้ยินได้ฟัง ภิกขุทั้งหลายฐานะห้าประการนี้อันมาตุคามผู้มิได้ทำบุญไว้ ยากที่จะได้ ไม่เคยกระทำปุญเยนะไม่เคยกระทำบุญเลย ฐานะห้าประการนั้นเป็นไฉน มาตุคามที่ไม่ได้ทำบุญไว้เนี่ยยากที่จะได้ฐานะห้านี้ ขอเราพึงเกิดในสกุลอันสมควรนี้เป็นฐานะข้อที่หนึ่ง อันมาตุคามผู้ไม่ได้ทำบุญไว้ยากที่จะได้เกิดในสกุลอันสมควรแล้ว เมื่อเกิดในสกุลอันสมควรแล้วขอเราพึงเข้าไปสู่สกุลอันสมควร นี้เป็นฐานะข้อที่สอง ได้เกิดในสกุลที่สมควรแล้ว ข้อสองคือ เราได้ไปสู่สกุลอันสมควร เวลาหญิงไปสู่ตระกูลของชายเป็นตระกูลที่สมควรไหม นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งบางทีก็ไม่สมกัน ไม่สมในที่เนี้ยพระผู้มีพระภาควัดกันที่ศีลนะ หญิงเทวดาอยู่ร่วมกับชายผี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการหญิงเทวดาไปอยู่ร่วมกับชายเทวดา คือมีศีลดีด้วยกันทั้งคู่ และศีลเป็นเรื่องใหญ่ เดี๋ยวดูในอีกพระสูตรหนึ่งเนี่ยจะชี้ไปที่ศีล เกิดในสกุลอันสมควรแล้วไปสู่สกุลอันสมควรแล้วขอเราพึงอยู่ครองเรือนปราศจากหญิงร่วมสามี นี้เป็นฐานะข้อที่สาม ที่ได้มาโดยยาก อันนี้แสดงว่าผู้ชายนี่ถูกว่าเต็มๆนะ ได้ยากมากเลยนะเนี่ย นะดังนั้นผู้หญิงจะไป อยู่เรือนของสามีนี่คิดดีๆนะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ได้มาโดยยาก เกิดในสกุลอันสมควรแล้วไปสู่สกุลอันสมควรแล้วอยู่ครองเรือนปราศจากหญิงร่วมสามี ขอเราพึงมีบุตรนี้เป็นฐานะข้อที่สี่ เกิดในสกุลอันสมควรแล้วไปสู่สกุลอันสมควรแล้วอยู่ครองเรือนปราศจากหญิงร่วมสามี มีบุตร ขอเราประพฤติครอบงำสามีนี้เป็นฐานะข้อที่ห้า ภิกขุโตโต้ท่านก็ได้อธิบายไปแล้ว <laughs> ครอบงำสามีเป็นยังไงนะ ก็ง่ายๆก็คือสามีตามใจอ่ะ นะ ตามใจอยาก ได้อะไรทำอะไรก็เอานะเอาอกเอาใจตามใจก็ถือว่า ครอบงำได้ไหมนะ นี่เป็นฐานะข้อที่ห้าอันมาตุคามผู้มิได้ทำบุญไว้ยากที่จะได้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายฐานะห้าประการนี้แหละอันมาตุคามผู้มิได้ทำบุญ ยากที่จะได้ และพระองค์ก็ตรัสนัยยะตรงกันข้ามนะ ฐานะห้าประการนี้อันมาตุคามผู้ทำบุญไว้ได้โดยง่ายก็ตรงข้ามกันเลย ขอเราพึงเกิดในสกุลอันสมควรนี้เป็นฐานะข้อที่หนึ่ง ก็แสดงว่าถ้าเราทำบุญเนี่ย เราเลือกเกิดได้ระดับหนึ่งเลยนะ ทีนี้บุญนะมาดูมีอะไรบุญกริยาสามทานศีลภาวนา เราก็ทำสามอย่างนี้ให้มากใช่ไหม ศีลเราก็รักษาให้ดีภาวนาเราก็ทำด้วยอยู่กับลมหายใจละนันทิ ทานเราก็ทำเราทำหมดอ่ะ ก็ชื่อว่าเราทำบุญกริยาสามครบละ เอาล่ะทีนี้ปรารถนาได้นะ ถ้าใครยังอยากเกิดอีกก็อ่ะ ชาติหน้า ขอเกิดในสกุลอันสมควรนะ เกิดในสกุลอันสมควรแล้วขอเราพึงไปสู่สกุลอันสมควรนี้เป็นฐานะ ที่จะได้ ขอเราพึงอยู่ครองเรือนปราศจากหญิงร่วมสามีนี่ปรารถนาได้เลย ขอเราพึงมีบุตร มีบุตรแล้วขอเราพึงประพฤติครอบงำสามี แสดงว่าสตรีก็อยากเป็นใหญ่เหมือนกันเนาะ อาจจะมองแง่หนึ่งว่าอยากให้สามีเอาใจ ไม่ได้อยากเป็นใหญ่หรอกแต่อยากให้สามีตามใจและเอาใจ นะตามใจ มาตุคามผู้ทำบุญไว้ จะได้โดยง่าย มาตุคามผู้ประกอบด้วยธรรมะห้าประการเป็นผู้สามารถอยู่ครองเรือน คือศีลห้า ถ้าเรามีศีลห้า เราเป็นผู้สามารถที่จะอยู่ครองเรือน ภิกขุทั้งหลายอริยสาวิกาเมื่อเจริญด้วยวัตถิธรรมห้าประการย่อมเจริญด้วยวัตถิธรรมอันเป็นอริยะ เป็นผู้ถือเอาสาระและถือเอาสิ่งประเสริฐของกายไว้ได้ ก็คือเจริญทั้งสองทางเลย อริยสาวิกานั้นย่อมเจริญด้วยศรัทธา ด้วยศีลด้วยสุตตะ ด้วยจาคะด้วยปัญญา อันนี้เราก็ ทราบกันดีพอสมควรแล้วนะศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญา ห้าอย่างนี้ได้หลายอย่างมากเลยเหตุสมปรารถนาด้วยนะ ได้ความเจริญอันเป็นอริยะแล้วได้ความ เจริญในทางโลกได้ด้วย ภิกขุทั้งหลายกำลังของมาตุคามห้าประการนี้ห้าประการเป็นไฉน กำลังคือรูปหนึ่ง กำลังคือโภคะหนึ่ง กำลังคือญาติหนึ่ง กำลังคือบุตรหนึ่ง กำลังคือศีลหนึ่ง โยมว่าอะไรสำคัญที่สุด ศีลล่ะ รูปล่ะ หรือบุตรหรือโภคะ ศีลล่ะ เอาศีลละกัน แต่อยู่ข้อสุดท้ายเลยเนาะ ก่อนจะว่าอะไรดีกว่ากัน ลองไปดูว่าอันไหนทำ เป็นเหตุให้ไปสวรรค์ ภิกขุทั้งหลายมาตุคามเมื่อแตกกายตายไปย่อมเข้าถึงสุติโลกสวรรค์ เพราะกำลังคือรูปเป็นเหตุเพราะกำลังคือโภคะเป็นเหตุเพราะกำลังคือญาติเป็นเหตุ หรือเพราะกำลังคือบุตรเป็นเหตุ หามิได้ <laughs> ขอปิดท้าย <laughs> แหม นึกว่าได้ลุ้น แต่ย่อมเข้าถึงสุติโลกสวรรค์เพราะกำลังคือศีลเป็นเหตุ นี่ ทีนี้ไปดูตัวนี้ ภิกขุทั้งหลายก็มาตุคามผู้ประกอบด้วยกำลังคือรูป แต่ไม่ประกอบด้วยกำลังคือศีล พวกญาติย่อมยังมาตุคามนั้นให้พินาศ คือไม่ให้อยู่ในสกุล มาตุคามผู้ประกอบด้วยกำลังคือรูป และกำลังคือโภคะ อ้าวนี่เบิ้ลสองเลยนะ ทั้งรูปทั้งโภคะ แต่ไม่ประกอบด้วยกำลังคือศีล พวกญาติย่อมยังมาตุคามนั้นให้พินาศ คือไม่ให้อยู่ในสกุล ขนาดได้มาสอง <laughs> ยังไม่รอดเลย ท่านตรัสต่อว่ามาตุคามผู้ประกอบด้วยกำลังคือรูป กำลังคือโภคะ กำลังคือญาติ แต่ไม่ประกอบด้วยกำลังคือศีล พวกญาติย่อมยังมาตุคามนั้นให้พินาศ คือไม่ให้อยู่ในสกุล มาตุคามผู้ประกอบด้วยกำลังคือรูป กำลังคือโภคะ กำลังคือญาติกำลังคือบุตร แต่ไม่ประกอบด้วยกำลังคือศีล พวกญาติย่อมยังมาตุคามนั้นให้พินาศ คือไม่ให้อยู่ในสกุล โยมมีกำลังพร้อมหมดเลย 4 ข้อ แต่ข้อที่5เนี่ย ไม่ดีข้อเดียวเนี่ย มีสิทธิพินาศได้ พระองค์ตรัสต่อว่า แต่เมื่อมาตุคามนั้นประกอบด้วย กำลัง คือรูป กำลังคือโภคะ กำลังคือบุตรกำลังคือศีล พวกญาติ ย่อมยังให้อยู่ในสกุล ไม่ย่อมไม่ให้พินาศ นั้น ถ้ามีครบหมดแล้วมีศีลด้วย ไม่พินาศ คล้ายๆกับสารานิยธรรม6ประการข้อ6ข้อสุดท้ายกลับสำคัญที่สุด เป็นยอดยึดคุมธรรม6ประการนั้นไว้ พระองค์ตรัสต่อว่า มาตุคามประกอบด้วยกำลังคือศีล แต่ไม่ประกอบด้วยกำลังคือรูป พวกญาติ ย่อมยังมาตุคามนั้นให้อยู่ในสกุลย่อมไม่ให้พินาศ มาตุคามผู้ประกอบด้วยกำลังคือศีล แต่ไม่ประกอบด้วยกำลัง คือโภคะ พวกญาติย่อมยังมาตุคามนั้นให้อยู่ในสกุล ย่อมไม่ให้พินาศ มาตุคามผู้ประกอบด้วยกำลังคือศีล ไม่ประกอบด้วยกำลังคือญาติ พวกญาติย่อมยังมาตุคามนั้นให้อยู่ในสกุล ย่อมไม่ให้พินาศ มาตุคามประกอบด้วยกำลังคือศีล แต่ไม่ประกอบด้วยกำลังคือบุตรพวกญาติย่อมยังมาตุคามนั้นให้อยู่ในสกุล ย่อมไม่ให้พินาศ ภิกขุทั้งหลายกำลังของมาตุคาม5ประการนี้แหละ แสดงว่าโยมมีกำลังคือศีลอย่างเดียว แม้จะไม่มีกำลังอย่างอื่นเลย โยมก็รอด ไม่พินาศ ศีลพระองค์ก็ชี้ไปที่ศีลของ มาตุคามก็คือศีลห้า พื้นๆเลย ภิกขุทั้งหลายกำลังของมาตุคาม5ประการนี้แหละ5ประการเป็นไฉนกำลังคือรูปกำลังคือโภคะกำลังคือญาติกำลังคือบุตรกำลังคือศีล ภิกขุทั้งหลายก็มาตุคามผู้ประกอบด้วยกำลังคือรูป แต่ไม่ประกอบด้วยกำลังคือโภคะอย่างนี้ชื่อว่ายังไม่บริบูรณ์ด้วยองค์นั้น แต่เมื่อมาตุคามประกอบด้วยกำลังคือรูปและกำลังคือโภคะอย่างนี้ชื่อว่าบริบูรณ์ด้วยองค์นั้น ก็มาตุคามประกอบด้วยกำลังคือรูปและกำลังคือโภคะ แต่ไม่ประกอบด้วยกำลังคือญาติอย่างนี้ก็ชื่อว่ายังไม่บริบูรณ์ด้วยองค์นั้น แต่เมื่อมาตุคามประกอบด้วยกำลังคือรูปกำลังคือโภคะกำลังคือญาติอย่างนี้ชื่อว่าบริบูรณ์ด้วยองค์นั้น ก็มาตุคามประกอบด้วยกำลังคือรูปกำลังคือโภคะกำลังคือญาติแต่ไม่ประกอบด้วยกำลังคือบุตร อย่างนี้ชื่อว่ายังไม่บริบูรณ์ด้วยองค์นั้น แต่เมื่อมาตุคามประกอบด้วยกำลังคือรูปกำลังคือโภคะกำลังคือญาติและกำลังคือบุตร แต่ไม่ประกอบด้วยกำลังคือศีล อย่างนี้ก็ชื่อว่ายังไม่บริบูรณ์ด้วยองค์นั้น แต่เมื่อมาตุคามประกอบด้วยกำลังคือรูปกำลังคือโภคะกำลังคือญาติกำลังคือบุตร กำลังคือศีล อย่างนี้ชื่อว่าบริบูรณ์ด้วยองค์นั้น ภิกขุทั้งหลายกำลังของมาตุคามห้าอย่างนี้แหละ ภิกขุทั้งหลายกำลังของมาตุคามห้าประการนี้ห้าประการเป็นไฉน กำลังคือรูปกำลังคือโภคะกำลังคือญาติกำลังคือบุตรกำลังคือศีลกำลัง นี้คือกำลังของมาตุคามห้าประการ มาตุคามประกอบด้วยกำลังห้าประการนี้ ย่อมประพฤติข่มขี่สามีได้ ภิกขุทั้งหลายส่วนบุรุษประกอบด้วยกำลังอย่างเดียว ย่อมประพฤติข่มขี่มาตุคามด้วย ได้ มาตุคามต้องห้าบุรุษขอหนึ่งก็พอ <laughs> กำลังอย่างเดียวเป็นไฉน มาตุคามประกอบด้วยธรรมะเท่าไรหนอเมื่อแตกกายตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า มาตุคามประกอบด้วยธรรมะห้าประการเมื่อแตกกายตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ธรรมห้าประการเป็นไฉน คือมาตุคามเป็นผู้มีศรัทธาหนึ่ง มีหิริหนึ่งมีโอตตัปปะหนึ่ง ไม่มักโกรธหนึ่งมีปัญญาหนึ่ง อันนี้เหตุในการเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ นัยยะที่สองตรัสเหมือนกันแต่ ปรับนิดหนึ่ง ในฉบับหลวงใช้คำว่าไม่ผูกโกรธ อีกนัยยะหนึ่งตรัสเหมือนกันแต่ปรับ ตรงไม่ผูกโกรธเป็นไม่ริษยา อีกนัยยะหนึ่งปรับตรงไม่ริษยาเป็นไม่มีความตระหนี่ นอกนั้นเหมือนเดิมปรับข้อเดียวข้อนี้ ไม่โกรธไม่ผูกโกรธไม่ริษยาไม่ตระหนี่ อีกนัยยะหนึ่ง เปลี่ยนตรงไม่ตระหนี่เป็นไม่ประพฤตินอกใจ อีกนัยยะหนึ่งเปลี่ยนตรงไม่ประพฤตินอกใจว่ามีศีล อีกนัยยะหนึ่งเปลี่ยนตรงมีศีลว่ามีสุตตะมาก อีกนัยยะหนึ่งเปลี่ยนตรงมีสุตตะมากว่าปรารภความเพียร อีกนัยยะหนึ่งเปลี่ยนตรงปรารภความเพียรว่ามีสติตั้งมั่น ดังนั้นอยู่กับลมหายใจไปรอดแน่ นะ ครอบคลุมหมด ไม่ต้องคิดอะไรมากสบายๆนะเจริญอานาปานสติได้ครบหมด เห็นไหม อานาปาพระองค์เลยบอกว่าเนี่ยเป็นตถาคตวิหารเลยนะ มอบชื่อพระองค์ไว้ให้กับมรรควิถีตรงนี้เลย มีประโยชน์มาก